ไปดูกันที่เซมิคอนดักเตอร์นิดนึงนะฮะเซมิคอนดักเตอร์ครับ ล่าสุดเนี่ยบลูมเบิร์กมีการรายงานนะฮะว่าจีนเนี่ยนำโดย SDIC กำลังทุ่มทุนสร้างจำนวนประมาณ 27 billion หรือ 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะพัฒนาชิปสู้กับอเมริกานะครับ การ raise fund ครั้งนี้เนี่ยถูกระดมทุนด้วย local government นะฮะแล้วก็อาจจะมี government ก็คือรัฐบาลท้องถิ่นรวมถึงรัฐบาลด้วยนะกับภาคเอกชนที่อาจจะสนิทสนิทกันเนี่ยร่วมกันสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นนะครับลงทุนไป 27 billion นะฮะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากฝั่งตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไป Copy โน่นนี่นั่นนะฮะยังมีการวิพากษ์วิจารณ์อยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องของการมองว่าความโปร่งใสครับในการพัฒนาครั้งนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะเพราะว่าไม่บอกว่าตรงนั้นจะไปพัฒนาตรงไหนตรงนี้จะไปเอาของใครมาอะไรแบบนี้นะครับก๊อปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันในบทความนี้นะฮะว่าจีนไม่มีความโปร่งใสไหมอะไรเงี้ยในมุมของการพัฒนาตัวใช้เงินทุน 27 billion อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับรายงานอันนี้
It's true that people are more frequently
นะ
Tokyo and The Hague responding pretty coolly to this latest push.
Yeah, that's right, Annabelle. So the U.S. has been trying for a couple of years to cut China off from some of the key semiconductor technology that they would need
ก็สหรัฐอเมริกานะครับได้พยายามมาหลายปีแล้วนะเพื่อที่จะตัดจีนออกจากการของห่วงโซ่นะการพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์หรือเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองนะฮะ
For industries that the U.S. thinks could be risky or damaging, including military applications and AI in certain
ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อ military application นะหรืออะไรนะการประยุกต์ใช้กับกลาโหมนะฮะแล้วก็การประยุกต์ใช้เกี่ยวกับ AI
cases. So what we've learned from sources is that the U.S. is again going to its allies, in this case, the Netherlands, Germany, South Korea, and Japan, and asking them to tighten
ก็เหมือนเดิมที่เรารู้แหละนะก็ให้ประเทศเหล่านี้นะเนเธอร์แลนด์เยอรมัน South Korea แล้วก็ Japan นะมาเป็นพรรคพวกนะเพื่อที่จะร่วมแบนจีน
even further what they are selling into China, specifically to the semiconductor sector. And you're exactly right. There has been some pushback about whether the allies are going to go along with this. The U.S. imposed its first controls in 2022. It finally
แต่จริงๆเนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์บางอย่างกับจีนด้วยเช่นเดียวกันนะก็อาจจะมีการ push back บ้างนะไม่ได้ทำตามอเมริกาซะทุกเรื่องนะฮะ
got allies on board, including the Netherlands and Japan, which are sort of key players in the chip equipment space this year. And the Netherlands and Japan in particular are saying that they want to give these new controls more time to take effect before they decide whether there's going to be additional tightening. This would affect some of the most valuable companies in the world, including ASML Holding, Which makes the chip-making equipment out of the Netherlands that's really the most advanced in the world.
สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันก็ไปกระทบต่อ ASML นะครับ จริง ASML น่าสงสารนะ ก็อุตส่าห์ผลิตตัวเครื่อง High NA EUV ได้นะ แล้วก็ Advanced in the world นะฮะค่อนข้างแพงแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสุดๆของโลก แต่ขายไม่ได้ สุดท้ายมันขายได้แค่บางคนนะมันเลือกขายได้แค่บางคน ก็คือขายให้ Intel ไปละนะฮะที่ 6 เครื่องนะแล้วก็อีก 4 เครื่องขายไปยังอันโนนอยู่นะฮะมันขายลำบากนะฮะแล้วก็คนซื้อเนี่ยในจริงๆโลกนี้คนที่ซื้อได้มันก็มีไม่กี่คนนะพอไปแบนจีนเข้าให้หรือมันก็เลยขายใครลำบากเลยนะไม่มีคนซื้อหุ้นบางทีก็ขึ้นมานะ แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อไหมก็ต้องดูกันต่อนะว่า ASML เนี่ยจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไงนะหลายๆเรื่องก็อาจจะไม่ได้ทำตามสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะฮะอาจจะมองไปหาการสร้างรายได้ในรูปแบบอื่นด้วยนะนอกเหนือจากการผลิตตัว High NA EUV อย่างเดียวนะครับประมาณนี้แล้วกันคงไม่ต้องฟังทั้งหมดนะครับเอาเป็นว่าจีนมีการทุ่มทุนสร้างนะประมาณสัก 27,000 ล้านนะฮะดอลลาร์สหรัฐในการผลิตชิปนะสู้กับสหรัฐอเมริกานำโดยตัว SDIC ประมาณนี้